ได้กินกับคุณยายแซ่บเวอร์เนี่ย
ส่วนเกินส่วนเกิน
กำลังกินข้าวอยู่เนี่ย
กำลังกินข้าวอยู่
มาแม่
ไม่ได้
อะไรยัง
ข้าว
ตลาดเฮ็ดที่ตลาดมันจะบ้านมาเนี่ย
ป้าโธ่
ปลาหวานปลาหวาน
โอ้จะแซ่บหลายคุณยายแซ่บเวอร์ก็มา
ผัดเผ็ดปลาไหล
มามามา
ค่ะแซ่บแซ่บ
ครับผมตามสบายแม่
มันอื่นไปแล้วก็มือน่ะ
ตอนมาให้ปู
มื้อนี้ครับผม แม่สมพรลงห้างเดินห้างมาแบบใดบ่รู้
บ่ได้กินข้าวข้าว
ครับผม
เข้าได้นี่
ให้กินข้าวก่อนให้
บ่มีการนัดหมาย เอาบรรยากาศชิวๆไปน้ำกัน กินข้าวเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวกินข้าวจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง
รอติดตามไปน้ำกันครับผมว่า
พ่อสวัสดีครับ
มามื้อนี้สิมีหยังเนาะครับเนาะ
เอ้า
สวัสดีพ่อคุณ
แม่กับแม่หลวงพ่อมา
ครับผมเดี๋ยวรอ
แม่หวัดดีแม่
บรรยากาศไปน้ำกันครับผม
ดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอา
พอดีมื้อนี้มา
ครับผม
ว่าที่แรกว่าสิบ่มาง่ายดอกว่าสิมาโมโมพุ่นละ
ครับ
อืม
เอ้า
อืม
พอได้ยินเมื่อคืนนี่
ครับผม
อยู่เลยต้องมาสงสัยจิไปพร้อมกันแล้ววะว่าซั่นแต่ดากน้อยกันยัง
อืม
มีแต่เฮือมาดูคนแล้ว
เออดากน้อยเฮ็ดหนาเบิ่งคนละคลิปเนาะ
เออ
พอได้ยินมา92ฮะก็เลยว่าพอเบิ่งกองกอยฮะสมพรอยู่ไกลๆพวกอะฮะ
เหมือนกับสิเว้า
เบิ่งข้าสิเว้า
เออ
เมื่อคืนก็ข้าจะว่าปวดหัวก็ว่าปวดดอกเนาะ
เออ
เพราะว่าเอ้าเลขที่หอบหอบมามันคือบ่มีจักตัวเลยเอ้าแล้วคนก็หอบ38เนาะ
แม่น
แต่ว่าไอ้ที่สุพรตีเนาะ
อืม
ที่ว่าตีเราพกปืนนี่
อืม
ครับ
คำว่าพกปืนนี่ ว่าพ่อเอาไว้ป้องกันบ้านเด้
เออ
เออ
เออป้องกันคนมาปล้น
แล้วว่าป้องกันว่าสั่นปืน
แม่น
ปืนที่เรียกอะพัดบ้านเลขที่ปกติเอ็น570เอาอีกแล้วบ่เอาจักเทีย
เออเออ
บ่เอาเลยแต่ที่นี่พัดเว้าน้อยเดี๋ยวว่าป้องกันบ้านสินั่นแหละ
ครับผม
ป้องกันบ้าน
อืม
และไอ้95กับ91บ่มีไผเติม
อืม
ครับ
ไปเติมแล้วรวยอย่างเดียว
เออ
พอว่า97เติมแล้วรวยพากันไปเติมแล้วรวยแต่95กับ91บ่พากันเติมแต่ว่ามันก็สำรองได้มาถึงบ้านพอคือกัน มาฮอดบ้านพอคือกัน
เออ
ครับ
บ้านไหนล่ะบ้านพอ570หรือ998อีกล่ะบ้านพอ โอ้ย
เออ
เออ มาบ้านพอ
อืม
มื้อนี้สมพรตั้งใจจะถามว่าพอมาบ้านแม่หอมหรือมาบ้านพอแต่ขึ้นไปมันสิได้ถามบ่ว่ามันสิไปทางไหนก็บ่
เออ ไปฟังในสายน้ำอื่นเจีย
เออว่าพอ
อืม
สมพรมานึกในใจอยู่ว่าสิมาถามว่าพอ ไอ้ที่เติม95กับ91มาเนี่ย มาฮอดบ้านพอหรือจะมาฮอดหอพอเนาะ
อืม
แต่ละห้องบ้านเราเด้
แม่นระวังสั่นได้ยิน
เอาไว้
อืม
ที่สามเหลี่ยม ที่ทองคำ ที่ของพอเพิ่นว่า
แต่ว่าแม่มันสิออกตัวเก่าบ่ล่ะ มันคือสิเป็นแต่มาตัวเก่าแต่วนมาบ้านเลขที่
อย่าว่าเด้อสมพรว่า70มันบ่แปลกดอก
อืม
แล้วเจ็ดไอ้อย่างนะไข่มดแดงก็บ่เว้าฮอดอีกต่างหากเด้
เงียบเลยงวดนี่ก็ได้
เออ บ่แม่นเราที่โตนพ่อสวัยติ
จัก
เราลิโตนพ่อสวัยแล้ววะเราญาติพ่อสวัยเบิดหลาย เราเลยบ่เว้าฮอดไอ้มดแดงเน่า
แต่ว่าคันบ่เว้านี่สงสัยเด้
อืม
เป็นน่าสงสัยขนาด
งวดนี้มันตีบ่ออก
อืม
พญานาคสร้างเสร็จแล้วบ่เว้าถึงว่าซั่นว่า
มิดอันซ่อนเลย
ยาว50เมตรก็บ่เว้า ยาว50เมตรก็บ่เว้าฮอด
เออเออ
พัดออกมาอ๋อได้บัดนี้พวกโตเนี่ย
เออ
เราอยู่ดีๆ92ว่าซั่นว่า
เออ
อืม
เอ้าอยู่ดี
เพิ่งบอกขึ้นนี้ได้แม่92
เออ
92มาเมื่อ
ๆแต่ว่าเราเว้าเมื่อคืนเนี่ย
เออ
ค้างใส่พร้อมเด้
เออ
อีนางสมพร
อืม
แต่คันว่ามึนๆอีหลี97โอ้ยฟังแต่แม่นบ่มักฟังจังไดก็บ่มักไอ้97นั่นน่ะ
ครับ
79นั่นจักเป็นบ้าหยัง เขาเอากันแตกโคบโคบนั่งเบิ่งเสยว่าซั่นแต่มันบ่มักแฮงจักเป็นบ้าหยังปกติเลขตัวนี้ก็มักอยู่
จ้ะ
อืม
แต่ผันงวดนี้ใบเดียวก็บ่ได้บ่มักผัดแล้วคนเว้าแม่สมพรมันต้องเป็น79 97โอ้ยฟังแล้วก็
เออ
ฟังแล้ว
เออ
หมุนหวยว่าซั่นว่าเฉพาะปูวายอย่างมันมึนว่าซั่น มันมึน
เออ
นั่งสมพรบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเนี่ยว่าซั่น
เออครับ
งวดแต่ว่าไอ้คำว่าบ่เบิ่งบ้านเมืองเมืองเขานี่สมพรจำได้งวดนั่นที่มันออกข้างล่าง70น่ะ
จ้ะ
แล้วสมพรไป04ผู้เดียวน่ะ
เออ
ไปเต่างอยแหละ
ครับผม
ไป04เต่างอย0440อะไรอย่างเขาน่ะ
ไปช่วงใดมหาเฮงฝนตก
ไปนะอัน
ไปตอนไหนนะเจ๊ก็ไป
ก่อนเขาภาษา
แต่สมพรนั่น
หน้าฝน
04ผู้เดียวเบิดเมียงนี่เขาบ่ไปน้ำดอก
เออ
ไป04ตัวเดียว40ก็ยังบ่เอาไป04อีนักสมพรมึงเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาเนี่ย
อ่ะมื้อคืนปูก็
ว่าแต่นอนหลับทับทิศอยู่
เออ
มื้อคืนปูก็จมเหมือน
เออเมื่อคืนก็จมจังสี่ว่ะ แล้วที่นี่สมมติว่าตัวเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองอยู่จะเอาตัวไหนล่ะ
เออ
สิแล่นไปเอา97กับเขา
อืม
92พันว่า พูดถึงน่ะนะมันเอาว่าถึงที่ตรงนี้
เออ
ที่นี่เมื่อคืนนี่ห้องใหญ่สมพรเป็นยังไง
อืม
สุสะสุสะสุสะเลย
อืม
สมพรก็อื้ออื้ออื้อเอาอื้อไปอื้อมา97จะไปทิมใส่อีก
อืม
เออจะไป92กันเมื่อจะไปทิมใส่เนาะนี่เนาะโอ้ยบ่อยู่ดอกมื้ออื่นมื้อเช้าก็ยังบ่คิดว่าสิมาได้มื้อเช้า
โอ
อืม
้
หันหน้าหันหลังอยู่
เออ
ผัวก็เตรียมตัวจะไปเฮ็ดเวียกเลย3 โมงแล้ว
อืม
อ่า
หันไปหันมาพ่อมึงไปเถอะ
<laughs>
ไปเถอะ
เออ
ไปไหน
อยู่ไม่ได้แล้วมั้ง
เออไปนู่นแหละบ่อนเดียวนู่นแหละ
<laughs>
มันสวยแล้วมึงอื่นไปหยังจะไปว่าซั่น
เออ
มันสวยแล้ว ถ้าไปตอนนี้มันจะกลับเด็กเด้ผัวกับวางสิเนาะ
อืม
โอ้ยกูแต่งตัวจะไปเฮ็ดเวียกแล้วเว้ยว่าซั่นนึกว่าจะบ่มาอีกกูไปเปลี่ยนกางเกงก็เด้อว่าซั่น
<laughs>
นึกว่าสิว่าเมื่อนึกว่าสิหือวะเอ้ยไปหรือมันสวยแล้ว
เออ
มันจะกลับมันติดสวยแล้ววะ
เออ เออ
แต่นี่ตัวก็ว่าตัวก็นั่งรถมาเห็นมันสวยก็บ่กล้าบอกเนาะว่า
จ้า
ไปฮับแม่ใหญ่แซ่บเบอร์นะแม่เด้อก็บ่กล้าเว้าเกรงใจผัว
อืม
อืม
จ้า
เพราะว่าเขามาสวยแล้วว่าขี่มาเดี๋ยวจะลอยก็รู้เนี่ย
เออ
เออ
มึงโทรไปหายายแซ่บเบอร์ยังหรอว่าซั่นว่า
เออ
ใส่ว่าสวยแล้วค่ำแล้ว
เออ
เอาเลยโทรไปไม่เท่านั้นว่างไหนโอ้ยบ่ไปดอกบ่ต้องมาดอกจังซั่นจังซี่ก็ว่าไปล่ะ
เออ
เออ
ที่ว่าเนี่ยบ่แม่นหยังดอกเอาจะไปหรือบ่ไปเนี่ยท่านที่สวนโทรศัพท์ไปจะไปหรือบ่ไป
เออ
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 ไปเข้าไปฮับว่าซั่นอ้อมแอมอ้อมแอมก็อยากมาแต่เราเห็นว่าตัวมาสวยแล้วเกรงใจว่าจะต้องไปส่งแล้วอีกแล้วย่านเหนื่อย
อืม
อืม
ไออยากมาน่ะเราอยากมาอยู่แล้ว
เออ
อืม
แม่ไปสร้างต้มปลาเลยเด้อไปสร้างผัดปลาไหลไปสร้างไอ้อหย่างนะ
อืม
สมงัวอหย่างที่แม่จะไปให้ปูสั่งเลยพอตัวไปถึงก็จะได้แวะไปแล้วตะเลิดเลยว่าสั่น
เออ
อืม
แต่สมพรมีปลาทูก็สะเดาแล้วก็น้ำปลาหวานเรียบร้อยแล้วว่ากระบอกเล่าเสร็จละ
อืม
เออ
พอมาแล้วที่นี่แม่สิพาไปทางลัดว่าสั่น
นักเลยล่ะ
จักลัดใส่ลัดไปลัดมาเป็นส้นบ้านเขาเติม ทางอ่ะแล้วว่าขามไปนี่ก็สิเป็นโค้งมาสั่นว่า
เออ
พัดขามไปเป็นบ้านเขาเสยทางตัน โอ้ยแม่แล้วแม่มาจังไหน ปูพามาใครก็เบิดแนวเอาปูพามาว่าสั่นว่ากระเบิงว่ะแล้วเว่า
เออ
อืม
เอาแล้วแม่มาจังไหนแม่มาถึงแม่ว่าทางลัดนะ
อืม
ปูพามาว่าสั่นแล้วว่าจังสิผัวไข่อมยิ้ม
อื ม มาสงสัยเลย
บ่สงสัยเออเลี้ยวออกมาหาทางไปไหมเบิดแนวสงสัยปูพามาว่าสั่นว่าเบิดแนวเบาเลย
เออ
เออเราด้านลาจังจะว่าอยากให้เราขับรถมาผู้เดียว
อืม
อืมนั่นเรียกแม่
เพราะว่า ขนาดโต <laughs> เรายังมาบ่ถือ
เออถ้าไปลงหุ่นนะติ
เออเพราะว่าเราออกจากสารคามเราจะลัดมาทางนี้ว่ามันน้อย แต่ถ้าตัวตีออกพุ่นเรามานี่เลยสิไว้
อื ม
พอมานี่แล้วบัดนี้ก็ ต้องถาปูฟังปูเด้อสมพรมาสิเว้าอีกก็โอ้เว้าบ่ถือกงวดนี่
ครับผม
พาไปบ่ถือกดอกเด้อ58ก็บ่ได้พาไปดอก
เออ
ปัดเวลาบ่ถือกไปก็ยายสมพรว่าซั่นว่าโอ้
อืม
เวลาเจ้าของมักล่ะบ่ว่าเด้
เออ
โอ้สมพรก็สิ58ยังบ่ไปน่ะ
ครับผม
ได้มา4ใบว่าซั่น
เออ
อืม
โอ้ย
อืม
ก็กลับไปเอาซื้อไม้เถอะพวกตัว
อืม
57บ่
57 เสียดาย
เอา 57ไหม
เออก็กลับไปได้บ่บัดเนี่ย
เออ
บ่ได้อีกละ
เออ
เนี่ยงวดนี่แห่งแต่ยากกว่างวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วสองตัว
ครับผม
เออ
57กับ58ยังบ่มีปัญญางวดนี้ละเวิกโอ้ยจะไปเอาแบบไหนถือนี่
อืม
ปูแล้วเครียดเนาะ
เออแม่นแล้ว
เราเครียดว่า
อืม
ให้เราหลายตัวว่าเราปล่อยหลายตัวเราเครียดบัดนี้เราปิดไว้เบิดเลย
เออแม่น
อืม
ยี่หลีนะ
อืม
ไอ้เว้าบ่แม่นว่าสิทำท่าเว้าหรือสมพรคือเว้าของซั่นนี่ว่าปูเครียดน่ะ ปูเครียดคำเว้าที่ว่า
อืม
เพิ่นเว้าติน่ะ
อืมอืม
แต่นี่เพิ่นเว้าโตไหนมาคือเบิด คือเบิด
คือหมดบัดนี้
เออคือเบิดจักไผสิไปเอาตัวใดบัดนี้เอา
ครับผม
พ่อใหญ่สวัยสิไปเอาตัวใด
แต่ว่าหอบแล้วอาญะ
เอาหอบหยางหอบสองสอง
<laughs>
หอบสองสอง
หอบสอง
อืม
เมื่อวานนี่บ่ได้หอบดอกซื้อยางละสองใบ
เออ
เมื่อวาน00บ่
เออ
เออ00ก็อหย่างวะอหย่างเฮ้ยน่ะเจ็บ
92
บ่
22กับ00นั่นแหละ
บ่68
เออ
อืม
68
อืม
68
โอ้โหของแม่เนี่ยบ่
นะบ่มีของสมพรดอกมีแต่ของปูเบิดอะล่ะ
<laughs>
ของสมพรบ่มีมีแต่ของปูแต่ว่าเอาบ่ถือ
ก็หกมีแท้หกมีแท้
หกไม่แท้นี่มันขึ้นนี่หกนี่หกมา
แม่นบ่ที่ว่า68 นะ
ยืนอยู่ตรงนี้
หกหยังก็
หกมีแท้
หกมี
หกมีแน่วันที่
อ้าวก็หกมีแท้กับบ่แม่นอันนั้นบ่ที่ว่าแม่หอมฝันน่ะ
อืม
แม่หอมฝัน22
อืม
ที่นี่ไอ้วันมามันพูดสวนอีหยัง
พูดสวน
62หรือ26น่ะ
26
ที่อยู่ในฝันแม่หอมน่ะ
ครับผม
เออ
อ่า
แม่นบ่ที่ว่าเอ้ยอย่าเว้าอย่าเพิ่มเว้ากำลังสิเบิ่งเลขเพิ่นเฮ้ยหยังน่ะ
แม่น เออเออเออ
บ่ให้ไอ้วันเว้ากะในฝันไอ้วันมันสอดมาเรื่อง62หรือ26เลยนะ
ครับผม
ที่นี่แต่นี่ปูผันมา92
น่ะ
อ้าวมันก็ตัวเดียวกันเนี่ย
ก็ตัวเดียวกัน
6กับ2
แม่เนาะ
แม่น
แต่ตัวเดียวกันผัดเวลาซื้อมันเท่าไหร่ละ8ตัวเดี๋ยวบัดนี้
<laughs>
แม่นบ่
เออ
แม่นแล้ว
เอาไปกลับเนาะ
เออ
6226 9229
เออ
อ่ะที่นี่2เป็นหยังอีก7ปัดว่าไปอีกแล้ว
เออ
มันก็ไป97
เออ
คือเก่าเนาะ
คือเก่า
เออ
มันมาตัวเก่าอีก
มื้อนี้อย่าพากันอึ้งเด้อ
อืม
ปูเว้ากับพากันถามกันได้เด้อพวกเจ้า10คนนั่งอยู่ โอ้ยบ่พากันถาม
เดี๋ยวพูดคุยกับแม่สมพรเสร็จจะขึ้นหอเนาะแม่หอสมพรเนาะ
สิคืนอยู่แต่ว่าแม่หอมอยู่ไสล่ะสิคืนก็ได้
กดติดตามไป
เดี๋ยวรอติดตามน้ำกัน
กดติดตามไปน้ำกัน
ฟังเบิ่ง
แล้วก็คุณเด้อผู้ใดว่าอยากเลี้ยงปูเลี้ยงหยังที่ว่า
เดินไปไหนแม่สมพรเดินไปไหน
ซอย มาหยังมาเดี๋ยวจะจกตังค์ให้เขาเบิ่งก่อนให้ FC สมพรเบิ่งก่อนเด้อนี่ FC สมพรไอ้ของเก่างวด เอาว่าเป็นแบงค์พันแบงค์ร้อยยกผิดกระเป๋าตัวนี้
FC ฝากมาทำบุญเนาะแม่
บ่งวดกับงวดก่อนนั่น
ฮะ
ที่สมพรกลับไปนั่นเหลือตังค์ที่ว่าขากลับเป็นว่าสมพรออกจากนี่แล้วเขาโอนมาคนละ200 300น่ะได้7,000
โอ้
ที่นี่ตัวไปแล้ว
อืม
ที่นี่ไอ้เงิน7,000มันยังค้างบัญชีอยู่เอาไปไว้ทั้งไหนบัดเนี่ย
ว่าเป็นยังไงแม่
บ่ก็อยากจะให้เขาเห็น
อืม
เดี๋ยวเขาสิว่าออบแอบออบแอบ
เออเดี๋ยวจะ
แล้วสมพรเอาไปไว้ไสแล้วบัดนี้โอ้ยอยู่
สมพร
นี่ ที่นี่มื้อนี้มีคนซอยคาน้ำมันมา คนหนึ่ง500บ่
อืม
อืม
หรือจะคนละ200จะคนสองคนเนี่ยแหละแค่นั้นมีกับมีแค่นั้น ประมาณแค่นั้นบ่เกินที่นี่
ครับผม
อันเก่ามีในบัญชีอยู่7,000 7,600
อืม
บัดนี้กว่าจะมาฮอดบ้านก็แก๊บก็แก๊บเขาโอนมา300 200นี่ได้ประมาณ16,600ถึงไหนนี่แหละหมื่นน้อยๆที่นี่ก็กดมา10,000เด้อนี่
อืม
สิถวายปูน้ำกันเด้อ FC สมพร
ครับผม
ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่
อืม
เดี๋ยวให้แม่หอมมาแล้วก็จะเอาคืนให้
ครับผม
ผู้ใดโมทนาสาธุมากอะ
ร่วมกันเนาะแม่
ร่วมกันอาหารอาเหินก็ร่วมกันยกมือใส่หัวขอปูเอาเด้อสมพรขอเอาผู้เดียวเด้อคนอื่นก็สาธุเอานะ
ครับ
อธิษฐาน
ครับผม
เพราะอธิษฐานไผอธิษฐานมันเพราะว่า
ไปตรง
คำว่า FC ก็จักเขาซื้อหยังก็ว่าแต่ FC
กันนะแม่
นะ
โอ้นั่นมาแล้วโอ้
ร่วมน้ำร่วมน้ำนี่สิใส่เข้าไปนี่แหละ
อืม
ให้ปูมาก่อน
ไปดู
ปูไปธุระอยู่
ครับผมตามนั้นนะครับ
แม่สมพร
จ้าจ้า8 9
ครับผมเนาะมาเบิ่งแม่สมพรเพิ่นมามื้อนี้เนาะครับเนาะเพิ่นมาเลี้ยงปูคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นมาเฮ็ดของเพิ่น
เอาไม่ใหญ่แซ่บเวอร์เลยไปทั้ง
ยายแซ่บไปไหนเนาะมันจุดโทษ
ขอโชคขอลาภ
สงสัยจะไปทำธุระคุณยายก็มาจุด
แม่ มาตีล่ะ
ครับผมเนาะตามนั้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับแม่สมพรเพิ่นก็มา ประจำของเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็มาจุดธูปขอปู่มาเลี้ยงปู่คือเก่านะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะแนวทางนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะ รอติดตามบนหัวประทับน้ำกัน เนาะครับเนาะสำหรับแม่สมพรมามื้อนี้สิมาถามปู่ เกี่ยวกับอีหยังอย่าพลาดครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ